ที่มีอยู่ว่า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่จากอบครับ วันนี้นะก๊อฟก็จะมาแชร์วิธีการที่เรียนได้เกรดสี่นะโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอย่างแรกเนี่ยเราก็จะมาเปิดเกรดตัวเองให้ทุกคนดูนะอันนี้ก็คือใบเกรดของเรานะทุกคนแล้วก็ตรงเกรดเฉลี่ยมันก็เขียนว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็ถามว่าเรารอดมาได้ไงก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเพราะว่าแบบวิชาพื้นฐานสามวิชาก็คือคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตเพิ่มเติมแปดสิบหมดเลยเกือบไม่รอดแล้วนะเอาจริงๆเราอาจจะได้เจ็ดสิบเก้าแล้วครูเขาปัดให้อะไรเงี้ยตอนที่เราสอบเข้าเราแบบได้ได้ที่เกือบท้ายเลยอะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแชร์วิธีกันเลย คือเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสอง part ก็คือเป็น part ที่เราเอาไว้ใช้ช่วงเรียนแล้วก็เอาไว้ใช้ช่วงสอบช่วงเรียนนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อก็คือหัวข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นจะสรุปเวลาที่ครูพูดก็จะใช้เป็นจดในหนังสือแบบนี้เลยเนี่ยเราก็แบบจดจดไว้เยอะมากๆมากๆคือเราจะมีการไฮไลท์ที่ครูพูดอะไรอย่างงี้ด้วยเยอะมากจริงๆทุกคน แล้วแบบไอ้โพสเขาเรียก Post-it ปะไม่ใช่อะเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่คั่นแล้วกัน <laughs> เรียกว่าเป็นอ่ะอันเนี้ยเรามีอันเนี้ยเยอะมากเดี๋ยวเราจะเปิดอีกอย่างหนึ่งเป็นแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูเนี่ยทุกคนอันเนี้ยเป็นแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันได้ผลดีมากก็คือเราจะทำเป็นอย่างเงี้ย นี่ เอา Post-it มาแปะกันอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนว่าแบบชั้นโทโพสเฟียร์สตราโตสเฟียร์มีโซสเฟียร์เทอร์โมสเฟียร์เอ็กโซสเฟียร์ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเวลาเบื่อเบื่อก็เอามาเปิดดูซึ่งอันเนี้ยช่วยได้จริงๆสนุกด้วยอันนี้ก็ไม่แน่นะเราอาจจะสนุกอยู่คนเดียวแต่ก็แบบ อย่างอย่างน้อยมันก็ยังช่วยให้เราได้เกรดสี่คือเราต้องการเกรดสี่ก็คือมันจะได้ทุนการศึกษาก็แบบ ร้อนเงินอยู่พอดีช่วงโควิดอะนะอันนี้ก็จะเป็นวรรณคดีลำนำเราก็จดได้เหมือนกันแต่อันนี้จะจดแค่บางเรื่องเรื่องที่เรานะจดเยอะสุดก็คือเรื่องนี้ กาเพจชมเครื่องคาวหวาน ทุกคนจะเห็นว่าไฮไลท์มันน้อยมากใช่ไหมแต่พอเข้ามาดูจริงๆอะตรงเนี้ยแบบมีการเขียนเยอะมากแล้วแบบเป็นเล่มที่แบบเราเรารู้สึกฟินกับมันมากหัวข้อต่อมาก็คือการเล่นเกมกับเพื่อนซึ่งแบบเราชอบหัวข้อนี้มาก ก็คือจะเป็นเกมแบบว่าคล้ายๆตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นตารางธาตุเราก็จะถามว่าแบบ เอ็น เอ คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บางคำถามก็เช่นแบบ เป็นคำถามที่ ไม่ได้อยู่ในการเรียนก็มีนะแล้วก็จะเป็นคำถามที่แบบว่าเอองงอะ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่างงงงกับตัวเองตอนนี้งงกับตัวเองมากว่าพูดอะไรขอโทษแข่งกันว่าใครถูกถ้าคนนั้นถูกก็ก็ไม่ได้อะไรก็ได้รับแบบเออความชื่นชมตบมือให้ Number one อย่างที่สามนะก็คือการทำใบงานให้ดี ก็คือการทำใบงานเนี่ย คือเขาจะเก็บคะแนนเป็นคะแนนเก็บแล้วถ้าเราทำดีเนี่ยคะแนนเก็บเราก็จะได้เยอะ พอยิ่งมีคะแนนเก็บเยอะสอบกลางภาคสอบปลายภาคเนี่ยมันก็จะสบาย แล้วก็ที่สำคัญก็คือการทำใบงานเนี่ยควรทำด้วยตัวเอง เราก็จะสามารถอ่านเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถจำได้ แล้วก็บางทีอ่ะเหมือนเราได้ทบทวนไปในตัวด้วย อันสุดท้ายนะก็คือเวลาเรียนเนี่ยเราจะไม่วอกแวก ต่อมานะครับก็จะเป็นช่วงสอบ ช่วงสอบเนี่ยก๊อฟก็จะอ่านหนังสือให้สม่ำเสมอ แล้วก็การอ่านหนังสือนะครับก็คือเวลาสอบเนี่ยเราต้องอ่านหนังสืออยู่แล้ว บางคนเขาจะอ่านแบบว่าอ่านแบบทีละเยอะๆๆๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยอ่านทีละเยอะเนี่ยมันมันไม่ช่วยอะไรเลยนะ เพราะว่ามันจะไม่เข้า ถ้าเราอ่านแบบทีเดียวทีเดียวทีเดียวยังไงมันก็แบบมีการล้าตาอย่างเงี้ย ซึ่งร่างกายเราก็จะทรุดโทรมากๆ ก็คือตามที่ก็บอกไปเลยก็คือความสม่ำเสมอแล้วก็การอ่านเนี่ยอย่าไปอ่านทีเดียวแบบเยอะๆ วิธีที่เราจะมาแชร์เนี่ยนะก็ทำแค่นั้นเนี่ยก็สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยได้เกรดสี่แล้วนะ แต่อย่าลืมว่าความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดถ้าทุกคนไม่มีความสม่ำเสมอเนี่ยก็อาจจะทำให้เพื่อนๆไม่ได้เกรดสี่ได้นะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะบ๊ายบาย